กระเป๋านะ
โอเค วันนี้เราก็จะมาวัดเล่งเน่ยยี่กันนะครับ หรือวัดมังกรนั่นเองที่เยาวราชนะครับ ดูบรรยากาศในงานนะครับ เข้ามานะครับก็จะมีจุดคัดกรองอยู่ข้างหน้านะครับ ในการสแกน QR ไทยชนะนะครับ แล้วก็เข้ามามีการ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ แล้วก็มี จุดไหว้ที่ตรงนี้นะครับ จุด วางเทียนนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สะเดาะเคราะห์ดวงชะตานะครับถ้าเราซูมเข้าไปเราจะเห็นซูมไม่ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้มันจะเป็นสะเดาะเคราะห์ดวงชะตานะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมีการสวัสดี มีการจุดธูปจุดเทียนนะครับ ที่เดียวนะครับ ปีนี้จะมีจุดธูปจุดเทียนที่เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ กระถางใหญ่กระถางเดียวเลย ทีนี้ถ้าทุกคนนะฮะจะเข้ามาจะไม่เห็นนะครับ ว่าที่จุดธูปอยู่ตรงไหนนะฮะจุดเทียนอยู่ตรงไหน ก็ต้องเดินเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ จะมาอยู่ ตัวนี้ครับเต็นท์นี้ จะเป็นที่เทน้ำมันแล้วก็จุดธูปจุดเทียนนะฮะ แล้วก็มาปักตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีการต่อคิวเข้าวัดนะครับ ก็จะมีการจำกัดคนเข้านะฮะ ไป โอเคนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศนะครับ ของวัดมังกรใน วันนี้นะครับ วันที่ 14 กุมภานะครับ วันวาเลนไทน์ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายครับ